มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปย่างตลาดกันก่อนนะคะ ก็ได้ไก่บ้านมาค่ะพี่น้อง ได้เมนูสิเฮ็ดแล้วจ้า เมนูที่สิเฮ็ดมื้อนี้นะคะ ต้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ แซ่บขนาดค่ะพี่น้อง เมนูที่สิเฮ็ดมื้อนี้นะคะ ก็คือไก่ใต้น้ำค่ะ วัตถุดิบก็ตามที่เห็นเลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมนะคะ แล้วก็บักพริกแห้งนะคะ แล้วก็มีไก่บ้านนะคะ นำวัตถุดิบนะคะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นค่ะ นำตะไคร้นะคะ มาหั่นซอยเป็นตอนน้อยๆนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็เอาลงครกค่ะ แล้วก็ตามด้วยข่าค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำการตำๆค่ะ ตำให้มันละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาจักหน่อยนะคะ ให้มันละเอียดคักๆนะคะ มันสิได้เข้าเนื้อหอมๆค่ะ พอแต่ตำข่าตะไคร้ละเอียดสักพักแล้วนะคะ เราก็เอาพริกแห้งนะคะ ที่ไปแช่น้ำไว้นะคะ มาตำให้มันละเอียดคือกันจ้า ตำไปเลยจ้าพี่น้องจ้า ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาคือกันค่ะ ตำจนเมื่อยพู้นล่ะค่ะ <laughs> ที่จริงเราปั่นก็ได้เนาะ แต่ว่ามันสิรสชาติมันสิบ่หอมเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าตำเอาดีกว่าค่ะ ตำไปตำมาเอาใส่กระเทียมไปเลยดีกว่าค่ะ จะได้ละเอียดพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ ตำๆไปนะคะ ขั้นตอนตำค่ะ พอแต่เบิ่งว่าพริกมันละเอียดดีแล้วนะคะ ทุกอย่างละเอียดดีนะคะ ก็ใส่หอมตกท้ายลงไปนะคะ เวลาตำจะได้ไม่กระเด็นกระดอนเข้าตานะคะ หั่นใส่ลงไปเลยค่ะ มื้อนี้ก็ใส่หอมแดงค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปจักสามสี่หอมนะคะ เอ้ย สามสี่หัวนะคะ โอ้ย พากย์ไปก็สับสนนะคะ นี่ใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ ที่จริงเห็นในอันคนอื่นเขาเฮ็ดก็อาจจะบ่ใส่ใบมะกรูดขั้นตอนนี้นะคะ บางคนก็สิใส่ตอนแบบว่าไก่ใกล้สิสุกนะคะ อันนี้ใส่ลงไปโลดนะคะ เพิ่มความหอมให้กับเครื่องแกงนะคะ เมนูนี้มันกินแล้วมันหอม มันแซ่บ มันเผ็ดเนาะค่ะ คือมันแบบกินได้บ่หยุดเลยนะคะ มันยังไง รสชาติมันเผ็ดๆ มันๆ หอมๆ กินแล้วก็แซ่บ แซ่บนั่นล่ะค่ะ <laughs> ขั้นตอนตำก็บ่หยุดนะคะ ตำต่อไปนะคะ เอาแล้วเกิดขึ้นจนได้ค่ะพี่น้อง ลืมอันถ่ายตอนเอาไก่ลงหม้อล้างไก่นะคะ แล้วก็ตอนตักสมุนไพรลงหม้อค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ตักแล้วนะคะ ในหม้อนี่ก็สิมีไก่ที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็สิมีสมุนไพรที่เราตำเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็สิมาปรุงรสด้วยน้ำตาลจักหน่อยนะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ นี่แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็สิปรุงไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะ ก็สิมีซอสหอยนางรม แล้วก็มีซีอิ๊ว น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้านะคะ ที่เห็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปตัดรสชาติจักหน่อยนะคะ พอใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วก็ทำการคนสักหน่อยนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้อง น้ำล้างครกสักนิดนึงนะคะ บ่ต้องใส่หลายนะคะ น้ำล้างครกก็คือน้ำล้าง เครื่องสมุนไพรที่เฮาตำไว้เมื่อกี้นะคะ รสชาติก็บ่ต้องปรุงหนักนะคะ เดี๋ยวเฮาพอมันสุกแล้วเฮาก็อาจจะซิมรสว่าขาดอิหยัง เฮาก็สิใส่เพิ่มลงไปเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นไก่บ้านนะคะ ครั้งนี้เป็นการกินไก่บ้านที่ถูกต้องค่ะ นุ่มค่ะ ไก่บ้านนุ่มๆนะคะ วันนี้เฮาก็ค้างหม้อขึ้นค่ะ เอาน้ำนะคะ ใส่กะละมัง หรือใส่หม้อก็ได้นะคะ มาปิดไว้กับหม้ออีกทีนะคะ ปิดจนมันนั่น น้ำข้างเทิงมันเดือดนะคะ นี่น้ำข้างเทิงมันก็เดือดเป็นน้ำเป็นไอขึ้นมาค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นบ่ เฮาก็เปลี่ยนน้ำประมาณสองสามรอบนะคะ และน้ำไก่ก็เฮาบ่ได้เติมน้ำนะคะ ไก่ที่เฮาต้มไว้นี่ น้ำมันออกมาเองนะคะ น้ำที่เฮา เขาเอิ้นอิหยัง อบไก่นะคะ มันก็ออกมาเองจากไก่นะคะ นี่นะคะ เฮาก็เปลี่ยนน้ำจักสองสามรอบนะคะ พอแต่เบิ่งว่าไก่สุกดีแล้วก็ทำการปิดเตาค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เปิดเบิ่งนะคะ ว่ามันสุกไปนะคะ คนจักหน่อยนะคะ ย้านมันไหม้หม้อนะคะ คนเบิ่งพร้อมนะคะ น้ำที่เฮาเห็นเป็นอันที่ตั้งเทิงๆ เขาเอิ้นว่าอัน เฮาเอาน้ำเปล่านะคะ น้ำธรรมดา น้ำก๊อกธรรมดานะคะ ใส่กะละมังตัวนี้ไว้นะคะ เห็นบ่ ไอมันออกทวนๆนะคะ ฮ้อนเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นน้ำฮ้อนเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ก็ไปเปลี่ยนน้ำ ล้างน้ำออกมาอีกรอบนะคะ พี่น้อง แล้วก็สิใส่อันใบมะกรูด ตะไคร้ปบท้ายนะคะ เพิ่มความหอมอีกทีนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ไก่ใต้น้ำนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คนๆให้ใบมะกรูดมันหอมเข้าเนื้อไก่นะคะ ให้มันสุกจักหน่อย ให้มันหอมๆขึ้นนะคะ แฮ่งสิหอม แฮ่งเปิดมาก็หอม ทั้งหอมใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมเครื่องที่เฮาตำไปเมื่อกี้นะคะ เครื่องบ่อันสิมีพริกแล้วก็หอมแดงนะคะ กระเทียม ตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปแล้วมันเดือดปุกๆขึ้นมา แฮ่งหอมแฮ่งแซ่บค่ะ บัดนี้ซิมจักหน่อยนะคะ คนๆไปแล้วก็ซิมว่ามันขาดอิหยังบ่ ขาดน้ำปลา ขาดชูรส ขาดน้ำตาล แต่ว่ารสชาติไก่ใต้น้ำนี่ มันสิบ่ออกหวานนะคะ มันสิออกเค็มแล้วก็เผ็ดนำนะคะ เค็มๆ เผ็ดๆ นัวๆนะคะ นัวชูรส นัวปลาแดก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีหวาน บางคนบ่มักน้ำตาลก็บ่ใส่นะคะ มันก็สิ อันนี้มักหวานจักหน่อยก็สิเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ที่เห็นนะคะ บางคนบ่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วแต่คนมักค่ะ แต่บางคนก็มักแบบว่าสูตรบ้านๆก็คือบ่ใส่น้ำตาลนะคะ <laughs> อันนี้เหมือนเป็นคนติดชูรสนะคะพี่น้อง หย่อยชูรสลงไปไม่แล้วนะคะ <laughs> จริงๆมันก็แซ่บแล้วค่ะ อยากนัวชูรสค่ะ เป็นคนติดชูรสนะคะ เมื่อเฮาซิมรสถูกใจแล้วนะคะ ก็ตบท้ายด้วยใบหอมบั่วแล้วก็หอมชีนะคะ ชีเผานะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็สีสันจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าจักหน่อย อันนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็ปิดไฟแล้วนะคะพี่น้อง ยกไฟ ยกหม้อแปลงบ่แม่นนะคะ ยกไฟนะคะ ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบผักนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ เมนูไก่ใต้น้ำก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หอมมาก ยั่วมากเลยทุกคน นี่นะทุกคน สีสันเป็นจั่งใด แดง สวยงาม น่ารับประทาน แล้วก็แซ่บพร้อมค่ะ ไก่ก็นุ่มเปื่อยกำลังดีเลยค่ะ แบบกัดเข้าไปนี่เปื่อยนุ่มแบบสมุนไพรเข้าเครื่องเข้าเนื้อไก่สุดๆเลยค่ะ หอมอร่อย เอาข้าวเหนียวมาจ้ำน้ำนะคะ จ้ำน้ำอันมันเนี่ยคือแบบมันเข้ากันมากเลยนะทุกคน แบบแซ่บ จ้ำแต่น้ำก็แซ่บนะคะ ขึ้นมาอันน้ำลายไหล <laughs> เฮ้ย ลิ้นพันกัน น้ำลายไหล นี่นะคะ ไก่ใต้น้ำเสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้ทุกคนเอาไปเฮ็ดตามกันได้เด้อ บ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ อย่าลืมใส่ปลาแดกลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ นี่นะคะ ไก่ใต้น้ำนัวๆ ข้นๆ มากๆเลยนะคะ ที่จริงเฮาใส่น้ำหน่อยๆก็ได้นะคะ อันตอนน้ำล้างครกนะคะ บ่ต้องใส่หลาย เอาเหยาะนะคะ น้ำมันก็สิออกมาเองจากก้นอันน้ำ ก้นน้ำหม้อที่เฮาเอาแปะไว้เทิงๆนะคะ มันก็สิไหลมานี่ค่ะพี่น้อง จ้ำโซก่อนนะจักคำ อื้อหือ น้ำลายแตกยั่วเลย <laughs> มาค่ะพี่น้อง กินไก่ใต้น้ำนำกันจ้า